ประชาชนและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ทยอยเดินทางกลับจากภูมิลำเนาและการท่องเที่ยวช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะครับส่งผลให้การจราจรช่วงจังหวัดสระบุรีนั้นมีรถค่อนข้างมากตั้งแต่ช่วงเย็นของวานนี้ครับ บรรยากาศการเดินทางกลับของพี่น้องประชาชนวานนี้นะครับสภาพการจราจรบริเวณทางหลวงหมายเลขที่หนึ่งถนนพหลโยธินช่วงกิโลเมตรที่ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครพื้นที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีปรากฏว่ามีประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับจากภูมิลำเนาและจากการท่องเที่ยวในพื้นที่ทางภาคอีสานภาคเหนือหลังเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเรียบร้อยแล้วทำให้ปริมาณรถเริ่มมากขึ้นแต่การจราจรยังคล่องตัวนะครับสามารถทำความเร็วได้ตามกำหนดทางกฎหมายส่วนในช่วงเย็นการจราจรเริ่มหนาแน่นและติดขัดมากขึ้นเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวกำลังเดินทางกลับจากเขาค้อภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลยส่งผลให้การจราจรบริเวณทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ช่วงสระบุรีหล่มสักนั้นมีปริมาณรถค่อนข้างหนาแน่นผนวกกับรถที่สัญจรส่วนใหญ่แล้วเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลที่เลือกเดินทางกลับก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่จะติดขัดมากขึ้นในช่วงวันนี้ซึ่งวันเป็นวันสุดท้ายของวันหยุดยาวนะครับ